ดรเสรีวงษ์มณฑา นักวิชาการด้านการตลาดและการสื่อสาร โพสต์ Facebook ระบุว่า ขอตัดคำว่าอุ้ม แบก เชียร์ ออกจากพจนานุกรมชีวิต ในการทำรายการทีวีและการเขียนบทความทางหนังสือพิมพ์ พอกันที ในการใช้ความรู้ความสามารถในการช่วยทำให้ประชาชนรัก และสนับสนุนนักการเมืองคนนั้นคนนี้ พรรคนั้นพรรคนี้ พวกเขาอ้างประเทศชาติและประชาชน ฟังดูเท่ ฟังดูดี แต่ทั้งหมดก็แค่วาทกรรม สุดท้าย ผลประโยชน์ ตำแหน่ง อำนาจต่างหาก ที่พวกเขาต้องการ เขียนด้วยมือลบด้วยเท้า หรือถ่มน้ำลายรดฟ้า แม้แต่คำว่าตระบัดสัตย์ เป็นวลีที่อธิบายพฤติกรรมของพวกเขาได้ ยังมีคนดีคนจริงใจคนกล้าหาญทางจริยธรรม ที่เราจะยกย่องยินดียกมือไหว้เหลืออีกกี่คน ในแวดวงการเมืองไทย ไม่อยากจะบอกว่าผิดหวัง เพราะมันน่าจะเป็นเราหวังผิดคนมากกว่า เราคงไร้เดียงสาทางการเมืองจึงมองคนผิดไป ดีแล้วที่ลุงตู่ท่านไม่ได้อยู่ในแวดวงการเมืองแล้ว เมื่อจำเป็นต้องตำหนินักการเมือง จะได้ทำด้วยความสบายใจสนิทใจไม่ต้องยั้งปาก เสียใจได้เคยทุ่มเทในการอุ้มการแบกการเชียร์ในการทำหน้าที่สื่อสารมวลชน เพราะคิดว่าเป็นสื่อที่เลือกข้างความถูกต้อง แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าทุ่มเทกำลังกายกำลังใจทำสิ่งไร้ค่า ช่วยแบกช่วยอุ้ม ช่วยเชียร์คนที่ไม่ได้เป็นคนคิดดีหรือทำดีอย่างที่เราคิด พวกเขาสนับสนุนคนไม่ดีให้เป็นใหญ่ เขาสนับสนุนโครงการและนโยบายที่เป็นอันตรายต่อประเทศ โดยไม่ทักท้วง เขามีคาถาของเขาในการอธิบายพฤติกรรมของพวกเขาว่า เป็นการรักษามารยาทของการเป็นพรรคร่วม เอาเข้าไป การรักษามารยาทมันสำคัญกว่าการรักษาประเทศชาติหรือคะ เพราะมันทำให้แกนนำพอใจ และได้รักษาเก้าอี้หรือเปล่าคะ แล้ววันนี้คุณเห็นแล้วหรือยังว่าแม่ชีบทใหม่ทำอะไรเป็นบ้าง คงไม่สนใจสินะ ว่าประเทศชาติจะเป็นอย่างไร ประชาชนต้องการอะไร ตราบใดที่ยังได้นั่งเก้าอี้ที่ต้องการนั่ง วังเวงจริงๆ ถ้ารู้สึกท้อจนไม่อยากทำอะไรในการทำหน้าที่สื่อที่มีจรรยาบรรณอีกต่อไปก็อย่าว่ากันนะ มันเหนื่อยจริงๆค่ะ เหนื่อยใจมากกว่าเหนื่อยกายนะคะ ตอนนี้คิดหนักในการทำหน้าที่ค่ะ มีแต่คนเกรงใจคนเลว และปล่อยให้ทำตามใจที่ต้องการ จะผิดอย่างไรไม่มีใครกล้าห้าม กล้าขวาง บ้านเมืองถึงได้วิปริตเต็มทีแล้ว